ต่อมาคุณศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า ทำไมพุทธศาสนาจึงมักเกิดมาคู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์มาทุกยุคสมัยครับ โอ้โหคำถามนี้ยิ่งใหญ่ ทำไมพุทธศาสนา จึงมักเกิดมาคู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์มาทุกยุคทุกสมัยครับ โอ้ พอพูดถึงจับคู่นี้ขึ้นมาแล้วใครเคยฟังแล้วสะดุดหูไหม จริงนะ ศาสนาพุทธเนี่ย จะต้องมีกษัตริย์ ประชาธิปไตยหรือการเมืองของโลกของพลเมืองของประชาชน นะหรือรัฐศาสตร์ ของประเทศ ต้องเป็นรัฐศาสตร์ที่เป็นอำนาจรัฐาธิปัตย์ ที่เป็นราชประชาสมาสัย เป็นรัฐศาสตร์ที่เป็นราช ประชาราชกับประชาสมาสัยอาศัยกันและกัน มีทั้งราชามีทั้งพระเจ้าแผ่นดินมีทั้งประชาชน ขาดกันไม่ได้ นะเพราะงั้นถ้าเผื่อว่าการเมืองหรือรัฐศาสตร์มีแต่ประชาชนไม่มีกษัตริย์ไม่มีราชะ มันเป็นประชาธิปไตยขาเดียว ไม่สืบสันตติวงศ์ไม่สืบแกนของทางจิตวิญญาณ ไม่สืบแกนของทางจิตวิญญาณ อ่า ไอ้เรื่องนี้อาตมาก็รู้สึกว่าอาตมายังไม่เก่งอธิบายยังไม่ค่อยเก่งอธิบายผ่านๆมาหลายทีแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าคลี่คลายยังไม่ค่อยออก ทำไมต้องมีกษัตริย์ล่ะประชาธิปไตย ก็พูดไปอยู่บ้างแล้วแต่มันก็ยังไม่ค่อยจะเข้าใจกันได้ ต้องมีเพราะว่า นะ ประชาชนนั้นเป็นความไม่เที่ยง แต่กษัตริย์เป็นความเที่ยงชนิดหนึ่ง ที่สืบสายสันตติวงศ์มา ถือว่าเที่ยง พอเข้าใจนะ ส่วนประชาชนนั้นใครก็ได้ เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยขาเดียวไม่มีประชาชน
ไม่มีกษัตริย์
จึงเป็นเรื่องที่สเปะสปะ
ไม่มีกษัตริย์
ไม่มีกษัตริย์
เรื่องใครก็ได้
ประเทศเอ้ยไม่มีกษัตริย์
เออขอไปไม่มีไม่มีกษัตริย์ มีแต่ประชาชน เพราะฉะนั้นจะเอาใครขึ้นมา เป็นตัวตัวนำเป็นตัวเด่น ไม่มีที่ไปที่มา มีที่ไปที่มาแต่ไม่เป็นกระบวน สัจธรรม ที่เดินทางนามธรรม มีแต่รูปธรรมและรูปธรรมคุณก็ ใช้ วรยุทธ์ใช้กลยุทธ์ใช้มายากลใช้ค่ายกล แบบหนังจีนน่ะ คุณก็มีอำนาจขึ้นมา อย่างตัวอย่าง สหรัฐอเมริกา ทุกยุคทุกสมัย นะ ตั้งแต่ประวัติศาสตร์เริ่มเป็นประเทศเริ่มเป็นสหรัฐ มี วอชิงตัน นะ มีประธานาธิบดีคนแรกวอชิงตัน วอชิงตันนั้นสุดยอด ไม่ได้ต้องการเป็นผู้นำเลย แต่ทำงานให้แก่ประเทศชาติประชาชนเสร็จ สงครามกลางเมือง ก็จะ หนีออกไปอยู่สบาย ไม่ทำอะไรแต่ ประชาชนไม่ยอม ดึงขึ้นมาให้เป็นประธานาธิบดีจนได้ ก็จำนนเท่านั้นเอง ก็เลยเกิดเป็น ประชาธิปไตยขาเดียวหรือเป็นประชาธิปไตยที่มี แบบ ของสหรัฐขึ้นมา ทีนี้มันก็เป็นของแปลกของใหม่ แล้วก็มีนัยยะสำคัญคือเอออันนี้เป็นเรื่องของประชาธิปไตยจริงๆเว้ย มันสุดโต่งไปทางมันต้องมีแต่ประชาชนนี่แหละจัดการกันเอง กษัตริย์อย่ามายุ่งดิ ก็เลยเกิดการปฏิวัติตามตาม ทางในยุโรปนะ ปฏิวัติกันไปใหญ่เลยเนี่ย นะปฏิวัติกษัตริย์ออกหมด แล้วก็ตามๆจนกระทั่งแม้ ฝรั่งเศสเอง ต่อมาฝรั่งเศสโหยหาว่าต้องการกษัตริย์ เห็นปะ เนี่ยใครติดตามข่าวคราวมาได้รับข้อมูลนี้มา ฝรั่งเศสโหยหาต้องการกษัตริย์คืนมา เพราะเขาสำนึกแล้วว่าโอ้โห เขาปฏิวัติกษัตริย์หายไปเนี่ย มันเป็นเรื่องผิด มันเป็นเรื่องผิดเขาต้องการกษัตริย์คืนมา ความฉลาดของคนก็ค่อยๆอย่างนี้แหละมันโง่แล้วก็ฉลาดฉลาดแล้วก็ ฉลาดโลกีก็กลายเป็นโง่แต่ฉลาดโลกุตระแล้วไม่มีกลับไม่มีสับสน จะต้องฉลาด นะเรียกว่าสัมโพธิปรายณะมีแต่ฉลาดสูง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 กันไปสู่ที่สุดที่สูงไม่มีที่หยุด นะฉลาดของโลกุตระเพราะฉะนั้นโลกของโลกิยะจะไม่เหมือนกัน นะ ในนัยยะสำคัญพวกนี้อาตมาก็ยังไม่เก่งแต่อาตมาจะค่อยๆพูดไปค่อยพูดไว้อาตมามั่นใจในคำพูดที่อาตมาขยายความนี้ว่า มันเป็นเรื่องของสาระสัจจะ ที่อาตมามีอจินไตยของอาตมา อาตมาไม่ใช่เกิดแต่ในยุคพระพุทธเจ้าสมณโคดมนี้เท่านั้น แต่อาตมาจะมาลงตัวที่มีพระสมณโคดมเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่อาตมาถือว่าอาตมาเป็นผู้ที่ ชิดที่สุดใกล้ที่สุดกับพระพุทธเจ้าสมณโคดม เท่านั้นเอง แต่ไม่ใช่ว่าอาตมาเพิ่งจะมาเกิดยุคพระพุทธเจ้าสมณโคดมเท่านั้น ซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่พูดกันไปก็ มันไม่มีหลักฐานประวัติศาสตร์อะไรที่จะมา บอกมาเล่ามาอะไรอะไรพูดไปก็เดียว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  ถ้าอาตมาจะเอาเรื่องมาปฏิปต่อแล้วก็มาเป็นเรื่องขึ้นมา มันก็ได้ มันก็ ใครจะมารู้ด้วยล่ะ
พวกเราเนี่ย
เพราะฉะนั้นจะเขียนประวัติศาสตร์ตัวเองยังไงก็ได้ แล้วเขียนไปทำไม เอาที่คนรู้ร่วม พระพุทธเจ้านี่มีจุดสำคัญอันหนึ่งว่าสิ่งที่ไม่มีคนรู้ร่วมไม่ถือว่าความจริง สิทธิ์ที่ไม่มีคนรู้ร่วมเป็นคนที่สองขึ้นไปสามสี่ห้าหกเจ็ดยิ่งมากเท่าไรยิ่งจริงเท่านั้น เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธจึงไม่รับเทวนิยมไม่รับพระเจ้าเพราะพระเจ้าคนเดียว ไม่มีผู้รู้ร่วม ศาสนาพุทธจึงไม่ยอมรับ ไม่ถือว่าเป็นสัจจะ เพราะรู้อยู่คนเดียว คนเดียวคุณจะว่าไงปั้นยังไงพูดยังไงแล้วก็บอก แล้วเสร็จแล้วก็นอกจากรู้อยู่คนเดียวแล้ว ต้องเชื่อข้าคนเดียว มีนัยยะ เผด็จการมีนัยยะ
คอมมานด์คอมมานด์
บงการคอมมานด์
กำชับบัญชา
บังคับให้เชื่อ อย่าเถียง อย่าแย้ง
ต้องต้องศรัทธา
นะ
ต้องศรัทธาอย่างเดียว
ต้องศรัทธาอย่างเดียว นะ เพราะฉะนั้นแม้ ชาว เทวนิยมชาว ศรัทธาชาวนั้นเขาก็ไม่ต้องการหรอกลึกๆเขาต้องการที่จะ แย้งได้เถียงได้ วิจัยวิจารณ์กันได้ อะไรมีเหตุมีผลพอตามฐานะตามกาละตาม ตามฐานะเทศะกาละ อาตมาเรียงคำนี้ ว่ากาลเทศะฐานะมานานแล้ว มันต้องเรียงฐานะเทศะ กาละ ฐานะคือที่ตั้ง มีอยู่ปัจจุบันนี้ แล้วก็มีความต่างกันเทศะ ต่างกันทั้งพฤตินัยต่างกันทั้งสถานที่ต่างกันทั้งแม้ที่สุดองค์ประกอบต่างกันทั้ง กาลเวลา จึงเป็นฐานะเทศกาละ นะเพราะฉะนั้นผู้ที่รู้จากสามเส้านี้ฐานะกาเทศกาละเนี่ย จึงชัดเจนถึงแม้ที่สุดทั้งสภาวะที่มีและการเคลื่อนไปหรือการ ไม่ไม่คงที่ แตกต่างกันอยู่ ก็รู้ว่าอ๋อมันเป็นเรื่องของกาละ มันเป็นเรื่องของความจริงทุกอย่างมีแต่กาละ เท่านั้นเดินไปกับ กรรม หรือพฤติกรรม กรรม and time of continuum นี่เป็นสูตร อาตมาสูตรของ วัตถุของไอน์สไตน์เขา space and time of continuum แต่อาตมานะกรรม and time of continuum ซึ่งมันเป็นเรื่องของชีวะชีวิตเรื่องของกรรมวิบาก แต่ในของเขาแค่วัตถุ ของไอน์สไตน์แค่วัตถุ space and time มันคนละอันคนละอย่างกัน มันก็มีนัยยะคล้ายกันนั่นแหละ แต่มันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่ากัน นะ ไอน์สไตน์น่ะ ยังไม่ได้ เข้าไปถึงชีวะ ทีเดียวไอน์สไตน์อยู่แค่วัตถุเท่านั้น แต่อาตมาเนี่ยเข้าไปถึงชีวะเข้าไปถึงจิตนิยาม นะเพราะฉะนั้นจึง มีอะไรมากกว่ากันบ้าง มากกว่ากันอยู่ นี่ไม่ได้ยกตนข่มไอน์สไตน์นะ ไอน์สไตน์ก็เป็นโพธิสัตว์ที่อาตมาก็ เคย ไม่มีใครพูดหรอกว่าไอน์สไตน์เป็นโพธิสัตว์ อาตมานี่แหละเป็นคนพูด ซึ่งอาตมาก็ไม่เก่งที่จะอธิบายว่าเป็นโพธิสัตว์อะไรล่ะ นะ ยัง เหมือนโลกีโลกโลก อย่างอะไรอะไรก็เอาประวัติศาสตร์ประวัติของไอน์สไตน์มายืนยันอะไรเนี่ย มันเป็นอะไร นี่เก่งอยู่อย่างเดียวคือมี E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสองอ่ะ นะ ดูที่เนี่ยแกจะพูดอะไรนะใครเขาจะไม่รู้หรอกหกลบสามมันเท่ากับหก ไม่ใช่ เออแกพูดหกลบสามเท่ากับหก เออ ขออภัย หกลบสามที่จริงหกลบสามมันน่าจะเป็นสาม หรือถ้าบวกก็น่าจะเป็นเก้า แต่ทำไมมันไปเป็นหก เออไอ้นี่ก็ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนที่ลึกซึ้ง ฮะ
แลบลิ้น
<laughs> อ่า หกลบสาม เป็นหก เท่ากับทุกทุกอย่าง หกกับสามเป็นตัวแทนของสองอย่าง ที่ต่างกัน มีนัยยะซ้อนอยู่ว่าหกก็มันพอๆกันกับสามสองตัว
ครับ
ถ้ามันบวกกันมันเป็นเก้านะ
ครับ
ถ้ามันลบกันมันเป็นสามนะ
ครับ
แต่คนคนนี้กลาง ไม่เอาทั้งสามกับเองอะไม่เอาทั้งเก้ากับเองอะ เอาหกกันแล้วกัน <laughs> เอากลาง เอาหกกันแล้วกัน เองลบกันก็เป็นสาม เองบวกกันก็เป็นเก้า แต่ข้าเอาหก แล้วมันก็มีอาจินไตยตัวนั้นนะเลขหกเนี่ยกลับมาปั๊บก็เป็นหกกลับไปปั๊บก็เป็นเก้า เห็นไหม นี่ไม่ใช่เรื่องสมมุติไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเรื่อง เออเว้ยเลขหกกับเลขเก้าทำไมมันเป็นเลขเดียวกันแต่มันหักกลับหัวกลับหางกันแค่นั้นน่ะ ก็นี่ก็กลับหัวกลับหางอ่ะ หกลบสามหกลบสามเป็นหกเนี่ยกลับหัวกลับหาง ก็มันควรจะเป็นเก้าเออมันควรจะเป็นสาม แล้วดันมาเป็นหกได้ไง <laughs> ให้ไอน์สไตน์อธิบายละเอียดละออก็ไม่ได้ อธิบายไม่ได้หรอกแต่แกมีอะไรอยู่ในในนั้นนะ <laughs> เพราะฉะนั้นความคิดหรือว่าความรู้ของไอน์สไตน์เนี่ยเป็นความรู้ใต้หมวก ไม่ใช่ความรู้อย่างที่จะเอามายืนยัน เป็น ปรากฏการณ์ทั้งหมด ความรู้ของไอน์สไตน์เป็นแต่เพียง ถ้าจะว่าไปแล้วแค่ philosophy แค่ปรัชญา ความรู้ของไอน์สไตน์ ไม่ใช่แม้แค่ epistemology ก็ยังไม่เป็น ไม่ต้องพูดถึง phenomenal phenomenology เลย ของไอน์สไตน์ เป็นแค่
ยา
philosophy
ไม่ถึงญาณวิทยา ไม่ถึงญาณ
มันจินตนาการ ยังไม่ถึงขั้นญาณวิทยา ปรัชญาหรือญาณวิทยา epistemology ยังไม่ถึงธรรมชาติวิทยาหรือญาณวิทยายังไม่ถึง ธรรมชาตินี่ก็ยัง ต้องร่วงรู้ในความหมายขององค์ประกอบธรรมชาติสมบูรณ์แล้วก็แยกกันออกแล้วก็รู้ต่อการสังเคราะห์บวกลบคูณหารกันในธรรมชาติ นั่นคือความรู้ที่ลึกซึ้งกว่า อีพิสเตโมโลยีหรือธรรมชาติวิทยาหรือญาณวิทยามาเป็นปรากฏการณ์และจับบวกลบคูณหารกันได้ ว่าคุณจะเอาสองบวกสองก็เป็นสี่คุณจะเอาสามบวก หกก็เป็นเก้าอะไรเงี้ยเป๊ะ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 เลย แต่ไอน์สไตน์ยังแยกไม่ออกแล้วว่าเฮ้ยหกลบสามทำไมมันเหลือหกวะ ไอน์สไตน์ ลึกลับอยู่ในตัวเอง ยังลึกลับอยู่ในตัวเอง แต่ก็ว่ามันต้องอย่างเงี้ย เอ๊ะแต่ ยังอธิบายไม่ออกหรอก ไอน์สไตน์ก็ยังอธิบายไม่ออก นะ อาตมาอธิบายออก หกกับสามเท่ากับหก ก็เพราะว่าอาตมามีความเสถียร อยู่ที่ความเป็นกลาง ไม่เป็นหลงเป็นเก้าไม่เป็นหลงเป็นสามกับคุณ แต่ถ้าคุณก็เอาตัวละครหกกับสามมาอาตมาก็ยังยืนหยัดอยู่ที่หก อาตมาไม่หลงไม่หลง สิริมหามายาเดี๋ยวบอกเอาสามมาโชว์เดี๋ยวเอาหกมาโชว์เดี๋ยวเอาสามมาโชว์หกมาโชว์ หกเว้ยไม่ใช่สามอย่ามาตลก โอ้โหลีลาของโพธิรักษ์นี่ร้ายแรงหน่อย <laughs> เพราะฉะนั้น ไอน์สไตน์เล่นมายากลอาตมาเป็นสิริมหามายาบอกอย่ามาตลก หกก็หกสิ เอาสามมาหลอก และทำมาเป็นลบกันว่าจะต้องเหลือสามถ้าคุณบวกกันก็จะเป็นเก้าคุณไม่ต้องเอาหกก็ลบสามหรอกคุณเอาหกบวกบวกสามคุณก็บอกว่าเป็นเป็นเก้าหลอกเก้าครับคุณก็ยืนยันว่าเป็นหกนะ แต่คุณไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วในโลกนี้นี่ศูนย์มาเท่ากับ Infinity
พระพระท่านครับพระท่านครับ ที่พระท่านตอบว่าที่พระท่านอธิบายไปเมื่อตะกี้นี้ แปลว่าพระท่านเนี่ย ไม่บวกเพิ่มไม่ลดลง เท่าเดิมคือศูนย์เท่าเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ศูนย์เท่าเดิม
หกตัวนี้แหละคือศูนย์ของไอน์สไตน์
ใช่หกนี่แหละคือศูนย์ เท่าไหร่ก็คือศูนย์ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าคุณจะบวกจากศูนย์มา มาเป็นหนึ่ง จะบวกจากหนึ่งไปเป็นสอง คุณเอาศูนย์บวกหนึ่งแล้วคุณก็ไปโมเมว่าสองก็ได้ คุณถือว่าศูนย์ไม่มีค่าไม่ไม่มีค่าเป็นหนึ่งเหมือนกัน ที่จริงศูนย์มันไม่มีค่า นะ ศูนย์ไปบวกหนึ่งมันก็หนึ่งอยู่นั่นแหละ แต่คุณเล่นเอาศูนย์ไปบวกหนึ่งเป็นสอง แล้วคุณก็ไปบวกกันต่อไปอีกคุณจะเอาหนึ่งมาบวกสองก็เป็นสามนะหนึ่งบวกสามก็เป็นสี่ไปเรื่อยๆหรือคุณจะคูณก็ไปกันเรื่อยๆก็ไม่แปลกอะไรเพราะเริ่มต้นมันอยู่ที่ศูนย์ ไม่แปลกนี่ เรารู้จักศูนย์และทำศูนย์สำเร็จยืนยันอยู่ที่ศูนย์ เพราะฉะนั้นคุณจะไปอีกเท่าไหร่เราก็ไม่มีปัญหา เพราะจะไปเท่าไหร่เราก็ศูนย์ได้และศูนย์ได้จริงด้วย ปรินิพพานเป็นปริโยสารได้ด้วย
ก็คือได้หกเท่าเดิม
อ่า
ไม่ไม่ไม่เหลือสามไม่เพิ่มเป็นเก้า เป็นหก
เก้าก็ได้จะเป็นหกกับคุณก็ได้สมมุติว่าสมควรจะต้องหกจะสมควรจะต้องเก้าเราก็ไม่มีปัญหา
ครับ
จะเป็นอีกเท่าไหร่ก็ เหมาะควร เป็นไปอย่างสมดุลนะ คุณจะใช้เหตุปัจจัยเพื่อให้เป็นความมีมีชีวิตมีสังคมมีองค์ประกอบมีความดำเนินไป เท่าที่มันจะเดิมดำเนินไปแต่เรารู้ในความดำเนินไปกับความศูนย์ความจบ เราทำศูนย์ก็ได้ทำดำเนินไปตามความพอเหมาะพอควรอะไรเกินความเป็นจริงน้อยกว่าก็ตามในทุกๆบริบทของปัจจุบันชาติ บริบทของปัจจุบันชาติ หรือ status quo ของปัจจุบันนี้ซึ่งมันเล็กและน้อยและเร็วที่สุด คุณจะขยายเป็นเท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหาเพราะเรา มหาเร็วที่สุดกับศูนย์ได้ มหาเร็วที่สุดกับศูนย์ได้เรามาตรงนี้ได้เสมอ ไม่มี อะไรก็ไม่มีกับคุณคุณจะ มาก คุณจะช้าคุณจะมีมวลอีกมากมายเท่าไหร่ ก็เราก็รู้ของคุณคุณจะเอาไปแล้ว ไม่ไปกับคุณไม่ตามคุณเขาเราไม่ตาม ถ้าเราเห็นว่าเออตามมีประโยชน์คุณค่าพอที่จะทำให้มันขยายสมเหมาะสมควรกับองค์ประกอบและเหตุการณ์ ควรจะเป็นเช่นนั้น เราก็ไปไปด้วยกัน ไม่ประหลาดอะไรเลยเพราะฉะนั้นความรู้อันสามารถที่จะ ยังจิตให้เป็นไปในอำนาจ จะเท่าไหร่ก็ได้ และมีปัญญาตัดสินด้วยว่าเท่าไหร่สมดุลที่สุดเหมาะควรที่สุด
ครับ
เราก็เอาอันนั้น โดยไม่มีอะไรลำเอียง ไม่มีอะไรลำเอียง เป็นความบริสุทธิ์สะอาดว่าควรเท่านี้จริงๆ นะ ยิ่งพูดไปก็ยิ่งจะละเอียดและลึกนะยิ่งจะละเอียดและลึกอ้าว